อยากปรับพื้นที่บ้านเป็นลานหินแบบนี้ก่อนทำต้องรู้อะไรบ้าง
ถ้าอยู่ๆเราเอาหินมาเทเลยเนี่ยวัชพืชขึ้นแน่นอนครับ ขนาดบ้านผมเนี่ยเป็นดินลูกรังวัชพืชยังขึ้นเยอะขนาดนี้เลย ผมเคยเทหินแบบนี้ไว้หน้าบ้านครับ แล้วก็ใช้ผ้าใบพลาสติกรองไว้ด้านล่าง เอาจริง ๆ มันก็ใช้ได้นะครับ ที่ผ่านมาวัชพืชก็ยังไม่ขึ้นครับ
แต่มีคนบอกว่าหญ้าบางชนิดเนี่ยมันแทงทะลุได้ครับ วันนี้ผมก็เลยจัดการสั่งแผ่น จีโอเท็กซ์ไทล์ มาซะเลย ตอนแรกก็คิดว่าคล้ายๆกันครับ แต่วัสดุเนี่ยคนละอย่างกันเลยครับ ถ้าเป็นแผ่นคลุมดินเนี่ยจะเป็นพลาสติกแล้วก็จะมีรูเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมครับวัชพืชอาจจะขึ้นแทรกมาได้ แต่ จีโอเท็กซ์ไทล์ เนี่ยมันเป็นผ้าแบบนี้ครับ ก็คือถ้าไม่ขาดนะครับก็น่าจะไม่มีรูให้วัชพืชขึ้นได้เลยนะ แล้ว จีโอเท็กซ์ไทล์ เนี่ยน้ำซึมได้ดีกว่าด้วยครับ ผมก็ปูแผ่น GO ไว้ประมาณนี้ครับ
รอบนี้ผมสั่งหินเบอร์3/8มาครับ หรือที่เราเรียกกันว่าหินเกล็ด ราคาจะแพงกว่าครับ แต่จะสวยกว่าหินก่อสร้างทั่วไป แล้วก็ฝุ่นน้อยกว่าด้วย จัดการเกลี่ยหินให้เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้พื้นที่ประมาณนี้นะครับ พื้นที่ที่ผมทำประมาณ 100 ตารางเมตรครับ ใช้หินเกล็ด 1 คันประมาณ 5,000 บาท และผมก็เอาเสาคอนกรีตมาทำเป็นขอบกันหินไว้นะครับ
แชร์เป็นไอเดียลองไปทำกันดูนะครับ